เอาครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิงครับ แม่พญาเพิงครับ มื้อนี้มาเอาน้ำหวานในหม้อโอ่งครับนี่ครับ น้ำกับน้ำโอ่ง น้ำบ่อธรรมดานี่ครับ ซึ่งใส่ได้สูบมาไว้ครับเบิ่งโอ้โหมาบักหลายเลยบ่ดิ เข้าใกล้บ่ง่ายบ่ได้เด้ครับ นี่ครับ เบิ่งเบิ่งลองเบิ่งไหมเบิ่ง โอ้ยมาหลายบ่นี่ นี่ครับ มีเผิงครับบ่แม่นมิมน้อยนะครับนี่ เผิงครับแม่เผิงก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ อยู่ในหลังสวนนี่แหละครับ มาเบิ่งอันที่สองครับนี่ นี่โอ่งหน่วยที่สองครับ นี่ข้างล่างก็มีเด้ครับนี่ โอ้เบิ่งข้างล่างนี่ครับนี่ เอาข้างๆกันเลยเลยครับนี่เบิ่งนี่เอาน้ำในหญ้านี่ครับนี่ โอ้มาหาน้ำไปกินแล้วเพิ่งนี่ ฮ้อนหลาย นี่ครับ เอาน้ำแม่ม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 นี่ ตัวตกลงครับนี่ เสียงบินกันวืนวืนวืนเลยครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่โอ้ยข้างล่างก็มาเอากันครับ เอาในหญ้าเลยบาดนี้